หลวงพ่อที่จริงเตือนจิตนะฮะอยู่ เรื่องไอ้เรื่องปฏิฆะนะฮะหลวงพ่อก็คือเรายอมรับตั้งแต่แรกแล้วว่านิสัยวาสนาทั้งเราและคนอื่นแก้ไม่ได้
เออ
เนี่ยตัวตนมันเล็กมากนะครับจนสุดท้ายเนี่ยอยู่เมื่อกี้ นิสัยยอมรับด้วยว่านิสัยวาสนาพระพุทธเจ้าแก้ได้
เออ
พอยอมรับตรงเนี้ยปึ๊บอย่างเงี้ยเส้นมันขาดปึ๊บลงมาหลวงพ่อเลยเห็นอ๋อตรงที่มันไม่มีตัวตนอ่ะมัน
อืม ตรงนี้
ตรงนี้ใช่แต่ว่าเหมือนที่พี่เฮียงบอกว่ามันจะแค่เส้นมันขาด
เออ
มันจะไม่มันไม่ต่อ
เออพระพุทธเจ้าบอกยาแดงเส้นยาแดงผ่าแปด <laughs> ตรงเนี้ยที่ลงไปตรงเนี้ย
อ๋อครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเส้นยาแดงผ่าแปดเอาสังขารลงไปไม่ได้
อันนี้มัน ศรัทธามันอีกเลเวลหนึ่งเลยนะหลวงพ่อเพราะว่าอันนี้มันเทียบกับตัวเองไม่ได้เลยเพราะพระพุทธต้องยอมรับจริงๆว่าพระพุทธเจ้าอ่ะแก้กรรมได้เอ้ยไม่พูดผิดแก้นิสัยวาสนาได้
เออ
คือต้องยอมรับตรงนี้ซึ่งอันนี้มันเทียบกับตัวเองไม่ได้เลยมันต้องเป็นศรัทธาอีกเลเวลหนึ่ง
อืม ใช่ เพื่อศรัทธาที่ศรัทธาด้วยความจริงใจ
ใช่ใช่หลวงพ่อมัน
เออ เออ
เออมันมัน
มันจะรีดอัตตาออกไป
ใช่
รีดสังขารหรืออัตตาเราออกมันก็เลยเป็นปัญญาล้วนๆที่จะลงไป
อ๋อ ใช่เพราะจริงอ่ะ คือเหมือนคือถ้าอะไรที่เราเคยเป็นมาก่อนอันเนี้ยวางได้แล้วเพราะว่าเขาก็เหมือนเราใช่ไหมหลวงพ่อ
เออ
แต่มันมีสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เกาะติดอยู่ก่อนหน้านั้นคือ พระพุทธเจ้าแก้นิสัยวาสนาได้อันเนี้ยคือศรัทธาเลยเพราะมันเทียบกับเราไม่ได้แล้วมันอีกเลเวลหนึ่งเลย
อืม เออใช่
ครับ อ่า เข้าใจแล้วครับ
หมดนะ
พี่เฮียก็บอกว่า อย่างของพี่ตอนเด็กแล้วนิดก็เลยเอ้ย ครอบครัวกูตอนเด็กกูเป็นยังไงวะ แต่เห็นเลยว่าเราขาดความอบอุ่นไหมไม่มีเลยเพราะว่าความอบอุ่นนี้ได้กับพ่อกับแม่ แต่ไปเห็นอีกหนึ่งคำพูดที่พ่อพูดกับนิดเลยว่าไม่เก่งนะคะหลวงพ่อมัน มันฝังมาเลยแล้วมันมันมันเป็นฟอร์มตัวเองที่นั่นเลย อย่างนิดสอบได้ที่สองพ่อก็บอกไม่เก่งที่สามก็ไม่เก่งต้องที่หนึ่งอย่างเดียวแล้วมันฟอร์มนิดมาแล้วอยู่ดีๆพอพูดมาทีไรปุ๊บเมื่อกี้นี้ก็ มันเหมือนกับตัวเองจะร้องไห้เหมือน
ก็อันนั้นคือความฝังลึกที่เราต้อง
อืม
เป็นเบอร์หนึ่งตลอดเวลาไอ้นี่แหละ
ใช่ ใช่
อุปทานตัวแสบเลย
อืม
เก่งไม่เก่งให้มีความสบายแล้วกัน
อืมแล้ว
ต้องลงที่ความสบาย
ค่ะ แต่
นะแต่ถ้าโลกนี่เขาต้องเอาเก่ง
แต่มันเห็นเลยว่าอืม ใช่ใช่
แต่ทำเอาความสบาย
อืม แล้วแล้วมันเห็นจริง
อยากจะอยากจะสบายหรืออยากจะเก่ง
อืม
ถ้าเก่งมีทุกข์
สบายใช่ โอ้มันฟอร์มมัน ตอนที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมชอบเปรียบเทียบ ตอนนั้นมันก็เห็นว่ากลัวน้อยหน้าแต่คิดว่ามันหมดแต่มันไม่ใช่มันลึกกว่านั้น มันลึกก็คือกูอยาก
ก็ ที่ฝังลึกอยู่เป็นสัญญา
ใช่ สัญญา
แล้วก็ก็เดินปัญญาเข้าไปดิ
อืม
เก่งมันมีแต่
แต่แต่ทุกข์ <laughs> ใช่
ทุกข์
ก็เห็นเห็นเห็นจิตตรงนี้แหละค่ะหลวงพ่อน้ำตามันเลยร่วง
แต่ เออ เออ
ว่าหลงยึดมัน
เออมันไปยึดเก่งแต่มันมีแต่ทุกข์
อืม
เอาสบายดิ
อืม
สบายเนี่ยเป็นธรรม
อืม
จะบอกว่าพอนิดคนนึกอย่างนี้ใช่ไหมหนูก็นึกตามว่าตอนเด็กๆอะ หนูมีอะไรหรือเปล่า <laughs> หนูไปคิดได้ว่า คือพ่อกับแม่หนูอะ ตรงกันข้ามกับนิด คือจะบอกว่า เขาอะจะแบบ อ๋อเก่ง <laughs> อ๋อแบบ อ๋อแบบโอเคเขาภูมิใจในตัวอ๋อใช่ป่ะอ๋อก็เลยมานึกอ๋อ มันก็มีข้อไม่ดีตรงที่ว่าพอเราโตขึ้นมา ใครมาพูดไม่ดีกับเราอะ
อืม
เราก็อื้ออย่างเงี้ยหลวงพ่อ ก็เลยรู้สึกว่าเออที่หลวงพ่อบอกว่ามันมีทั้งไม่ว่าเก่งหรือไม่เก่งอ่ะ มันก็ไม่ใช่ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทุกข์ทั้งนั้น
อืม
ทุกทั้งนั้น
เทวดาให้เดินด้วยกัน
แต่ว่าอ๋อว่ามัน มันมันมีอะไรที่ลึกๆมากกว่านั้นเพราะว่าตอนที่เมื่อวานอะตอนหลวงพ่ออาเจียนใช่ป่ะอ๋อก็ไม่ค่อยสบายใจ ก็กลับไปคุยกับดิดกับพี่เป้แล้วก็คือพี่เป้อะก็แบบเหมือนแบบบิ้วหนูจนหนูน้ำตาไหลว่าเออเดี๋ยวแบบก็ต้องยอมรับว่าในวันหนึ่งมันก็ต้องไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหนูก็ น้ำตาร่วงไปช็อตหนึ่งใช่ไหมคะแล้วตอนเช้าอ่ะหลวงพ่อก็แบบเทศเรื่องของคู่ ก็คือของคู่ที่หลวงพ่อเทศอ่ะหนูว่าหนูก็เข้าใจอยู่แล้วว่าในรูปอะธรรมชาติธรรมดามันก็จะต้องมีเกิดมีตาย แต่ว่าแบบตรงเนี้ยเราก็มาดูว่าเราติดของคู่ตรงไหน ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นใจกับตัณหาเพราะว่าหนูอะอยากให้หลวงพ่ออะ อยู่กับคือถ้าหลวงพ่อไปคือเราไม่มีความสุขคือเราอยากได้ความสุขตรงนี้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ หนูก็เลยแบบเดินพอดีเดินเจอพี่น้อง พี่น้องก็บอกว่าชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าคืออะไรคือพระเวสสันดรอะไรเงี้ยคือที่ท่านก็แบบให้ทุกอย่างได้แม้กระทั่งชีวิตหนูก็แบบ กึกขึ้นมาเลยว่า พอมันเหมือนแบบมันย้ายมาอยู่ที่จาคะอะ
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
พอมันย้ายมาอยู่ที่จาคะอะหลวงพ่อแล้วหนูก็รู้สึกว่าแต่ก่อนหนูมองพระเวสสันดรอะใจกว้างมากทำไมให้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตแต่แบบพอมาถึงตอนเนี้ยคือเข้าใจแล้วว่า จริงๆอะมันไม่มีอะไรที่มันแบบจะยึดเอาไว้ได้เลยจึงสามารถที่จะแบบให้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ โฟลว์โฟลว์นะหลวงพ่อหนูก็เริ่มปล่อยหลวงพ่อไปได้ละอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วปุ๊บ แต่มันเหมือนมีอีก step หนึ่งที่มันแบบลึกลงไปกว่านั้นนะว่าเอ๊ะ แล้ว คือสิ่งเหล่านี้มันจะต้องวนกลับมาหาเราอีกอะ
เพราะเราปล่อยมันไม่สุขไง
แต่ว่ามัน มันเหมือนยังมีอะไรที่ลึกกว่านั้นนะหลวงพ่อ
ลึกกว่านั้นคือเราต้องการความสุข
อืมมันไม่มีอะไรที่ลึกกว่าเราต้องการความสุขแล้วหรอ
เออนั่นแหละ
หรือว่าเรามีความปรารถนาอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่ไม่ อย่ามาถาม เอาแค่ว่า
อืม
เราจริงๆก็คือเราก็ปรารถนาความสุขของเรานั่นแหละ
อืม
ใช่ไหม ก็แค่นั้นมันมันไม่ใช่ว่าที่เรายึดหลวงพ่อ เราต้องการให้ท่านเป็นงั้นอย่างนี้แต่จริงๆมันต้องการความสุขของตัวเอง แค่นั้นแหละ พอจับมันได้ตรงทาง มันก็จะปล่อยตัวเอง
แค่จาคะอย่างเดียวก็ มันก็จะไม่กลับมาแล้วเหรอหลวงพ่อถ้ามันแบบว่าสุดอ่ะ
ก็ก็ คือมันเป็นจาคะไม่ตรงไง
อืม
เป็นจาคิดว่าเป็นจาคะ จาคะเนี่ยเราปล่อยจาคะอัตราเราลดลงไปอีกนิดนึงจาคะก็ต้องปรับใหม่
อ๋อมันก็ต้องปรับให้มันลึกลงไปเรื่อย
เออใช่ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรายังติดตัวเราอยู่เราคิดว่าอันนี้เป็นจาคะ คิดว่าเป็นจาคะ ก็ไม่มีใครเขาเถียงอะไรแต่พอ อัตตาตัวตนมันบางลงไปอีกจาคะก็จะละเอียดเข้าไปอีก
ๆอืม
นี่แหละแล้วก็ทำเอา
ซึ่งการที่ทำให้จาคะละเอียดลงไปอีกอ่ะ ก็ต้องไปหาแง่มุมที่แบบนี้หรอ
ไม่หาแง่มุมมันก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นเนี่ย เห็นว่าเรา
อืม แต่แต่ละชั้นน่ะมันจะวางไม่เหมือนกันเลยใช่ปะหลวงพ่อ
ตรงนี้ ใช่ มันจะเห็นว่าเออนี่ไงเรายึดเห็นพอเราเท่าทันว่าเรายึดความสุขของตัวตน มันก็จะปล่อย พอเห็นตัวตนเนี่ย พอเห็นตัวตนของเราปั๊บ พอมีตัวตนปั๊บ มันก็จาคะมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว เราก็ไปวางตัวตนนะให้ให้รอบมันก่อนวางปั๊บจิตที่เป็นจาคะก็จะลึกลงไปเอง ลองทำดูแล้วไม่ต้องถามแล้วก็จะเห็น คือจาคะมันจะค่อยๆลงลงลง จนกระทั่งเราไม่มีตัวตนเลย นะฮะจาคะนะมันราบเรียบ พอจาคะราบเรียบ เราจะเห็นกองรูป แกน x แกน y แกน z เลยตอนนี้ เป็นรูปสามมิติเลยกองรูป พอเห็นกองรูปเป็นสามมิติ เราก็จะวางกองรูปได้ละเอียดขึ้น ไม่งั้นตอนแรกที่เราวางเนี่ยกองรูปเราเห็นเป็น x y มันก็เป็นภาพแบน พอจาคะมันละเอียดขึ้นมันจะเป็นภาพนูนจะปรากฏ ในแกน z พอวางแกน z ตัวนี้มันหมด
เมื่อกี้เหมือนตอนที่พี่อ๋อส่งอารมณ์ฮะแล้วซิงก็ เดินจิต ตรงที่แบบพออยู่ต่อหน้าหลวงพ่ออะ ซิงก็จะรู้สึกคล้ายๆกับ อ่าอบอุ่นใจฮะหลวงพ่อรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นใจแต่ทีเนี้ย ซิงก็เดินปัญญาตรงนั้นเลยว่า เราจะ ไม่ได้มีความรู้สึก สุขแบบนี้อีกแล้วหมายถึงว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่เที่ยงนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พออยู่ๆปุ๊บอะมันคลายจากข้างในออกไปครับหลวงพ่อ เลยเห็นว่าอ๋อเราอม อันนี้ไว้อยู่ตอนที่มันคลายออกอะไอ้ตรงเนี้ยมันหลุดไปพร้อมกับหลวงพ่อเลย
ใช่
<laughs> ใช่
ถ้าถูกเรียกว่า
เรายึดอันนี้ไว้อย่างเงี้ยฮะแต่พอคิดว่า ไอ้อะสัญญาอารมณ์ตรงเนี้ยยอมรับว่าเราจะไม่ได้ รู้สึกอย่างนี้อีกแล้วนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนตลอด
อืม
ก็เลยหลุดออกไปพร้อมกับหลวงพ่อ
เออ
ครับ
แต่ตรงนี้แหละใจที่มันยึดไว้มันปล่อยหมด แล้วมันก็โล่งไปเลย
ครับครับ
โล่งตรงนี้จาคะจะสมบูรณ์แล้ว ที่โล่งตรงนี้จาคะจะสมบูรณ์ เมื่อจาคะสมบูรณ์ มองเข้าไปข้างในจิตเนี่ย มันถึงความไม่มีทุกข์ไหม ถ้าจาคะมันสมบูรณ์มองในจิต มันก็ไม่มีทุกข์แล้ว
อืม ไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ มันว่างมันก็ เรียกว่าพอใจไม่มีทุกข์ ก็ตรงนี้ถึงความไม่มีทุกข์ ถึงกระแสธรรม ที่ท่านตรัสไว้ละ พอไม่มีทุกข์ปั๊บมันจะปล่อยหมด นี่ตรงความไม่มีทุกข์มันต้องเห็นคลายออกไปอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้แต่ละคนจะคลายตอนไหน เพียงแต่เพียงทำเอา แต่หมอสิงเกิดขึ้นแต่เช้ารอบนึงอันนี้อีกรอบนึงต่อไปมันก็ง่าย แล้วเราก็หมั่นให้อารมณ์อย่างเงี้ยวางไปได้ทุกมุม แล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านี้อีกแล้ว ก็วางถึงความไม่มีทุกข์ไปเรื่อยๆ เนี่ยก็แค่นี้แหละ หมดละ แค่นี้ละ